สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมพามาดูรถไถคันนี้ครับ กับ Ford ครับ หกหกสี่ศูนย์ ตู้แอร์ โอ้ขนาดอยู่ไกลขนาดนี้ยังรั่นครับ สุดจัดเลย ดันดินรอบขอบสระครับ ขอบบ่อ เอาใจสมาชิกที่ชื่นชอบแทรกเตอร์ครับ รถไถ จัดไปตู้แอร์ครับผม โอ้ มาดูใกล้ๆนี่เสียงลั่นๆเลยครับ ฟอร์ด หกหกสี่ศูนย์ ครับ ตู้แอร์ สองเพลาลุยเข้าไป กับ location สวยๆครับ กลางบ่อ แล้วก็มีหย่อมหญ้านะครับ เป็นหย่อมๆนี่ โอ้งามครับ นี่ไหม เมื่อกี้ยังวิ่งอยู่บนคูอยู่เลย ลงมาเล่นในบ่อแล้วครับ มีคันเดียวครับ รอคันเดียว <laughs> ไม่มีใครแย่งซีนนี่ หกหกสี่ศูนย์ครับผม ฟอร์ด ตู้แอร์ นะ ไปนู่นละ ทำทางครับ เกลี่ยดิน เมื่อกี้เล่นอยู่บนขอบบ่อครับ ตอนนี้ลงมาแล้ว นี่ใหญ่นะครับเนี่ย ขนาดอยู่ใกล้ๆกับรถบรรทุกสิบล้อนี่ สูงเท่าๆกันเลย ดูเทียบกันครับ ระหว่างรถไถกับตัวแบ็คโฮ อ่ะใหญ่สูสีสูสีเอาใจแฟนๆสายดันครับ จัดให้เลยเจ้าตัวนี้ครับ ฟอร์ด หกหกสี่ศูนย์ สองเพลาครับดัน ดันเข้าไป โอ้ท่อลั่นๆถ้าชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับ รถหล่อๆ สวยๆ แบบนี้ ตู้แอร์แบบนี้ อยู่ในดงสิบล้อเลยครับไปแล้วพระเอกของเรา มาทำทางให้รถดำนะแล้วก็ อืม กลับไป อ่ะมาดูจังหวะดันดินครับ ทำทางครับดำดินเมื่อกี้ เอาดินแห้งมาเทครับ ตู้แอร์ครับเนี่ย หกหกสี่ศูนย์ครับฟอร์ดครับ ปาดเรียบเลย